สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับผม ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เยอรมันเปิดที่บวกครับ สามหกแปดสี่ห้า ครับ สามหกแปดสี่ห้า เนาะ ก็เนื่องจากวันนี้หุ้นนอกเดินขี้เหร่มากนะครับ หุ้นเช้าหุ้นบ่ายอะไรก็ไม่มานะครับกว่าจะมานู่นหาหน่อยเลยนะครับ ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าควรจะเบาๆครับ ตอนนี้เขาอยู่บวกผมก็เลยจับที่บวกนะครับ ก็ชอบตัวเปิดชอบแปดเลยเนี่ย วิ่งบนรูล่างแปดครับ วิ่งบนรูล่างแปดนะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เยอรมันเด่นสุดแปดครับ วิ่งบนรูล่างแปดนะครับ สามแปดหนึ่งห้า เนาะอากาศก็ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน สี่แปดสองห้า เจ็ดแปด เก้าแปด มาสามเข้าไปครับ แทบจะยกตัวเปิดมาทั้งกระบะนะ <laughs> สามสามแปด สามแปดแปด สามสี่แปด สามเจ็ดแปด สามเก้าแปด สามหนึ่งห้า แล้วก็ สามสองห้า ครับ สำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้ได้แนวนี้ครับ เดี๋ยวเจออีกที่ดาวโจนส์ครับผม